อมาร่วมกันทั้งเบ้พวกขันน่ะโยมมันจะได้เข้าง่าย
ฉัตร ก็จะได้ยก ขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็แจ้งให้เราได้รับทราบเนาะ
ไอ้ทางบุญมันจะหูเรื่องบ่ล่ะ
ส่วนท่าน ที่กำลังเดินทางมาทางด้านฝั่งโน้นทางด้านทิศตะวันตกก็ดี
ที่ลงนะสำเร็จ
ตะวันออกก็ดีเด้อคุณยายก็เชิญทางด้านกองอำนวยการ
พระอาจารย์แดงวัดป่าโนนเค็งครับ
เชิญมาร่วมกันเอาวันนี้เอาบุญมาฝากเลย
ได้แล้วบอก เดี๋ยวรอครับ
วันนี้เอาบุญมาฝากแล้วคุณยายที่มานี่ มาร่วมบุญแล้วก็ตั้งใจมาสองมือก็ล้วงกระเป๋าก้าวเข้ามาสู่บริเวณมณฑลพิธี
ไป เอาผู้ใดยังไม่ทันได้เหรียญบางอย่างได้ไปแจกเขาบ่น่ะเออนั่นพวกโยมก็มาเอาเหรียญน่ะเขาเอา
มาร่วมกันทำบุญ มาร่วมกัน คนละเล็กคนละน้อยเท่าที่เรา
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย
ไปอ่ะ
มี
แล้วครับเหลือบางคนครับ
มีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากอย่างนี้ละยายเอ้ยเพราะว่าในห้อง
ใครลงนะสำเร็จก็ได้รับเหรียญ
กำลังมองหาอยู่ได้ว่าไปไหน
รุ่นโคสุธีหนึ่งเหรียญนะครับ
ในห้องนี้พี่น้องเรานี่ถือว่าบุญเยอะนี่ไม่ว่าจะเป็นบุญ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่ว่าจะเป็นงาน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
บุญไม่เป็นงานกฐิน
ไม่เดี๋ยว ผมดูอยู่ครับ
หลายๆอย่างพี่น้องเรานี่ ทำบุญกัน
เองต้องขยับออกไปนิดนึง
เกือบทุกวัน
ไอ้วนเข้าวนออก
ฉะนั้นวันนี้ก็ตั้งใจมาทำบุญที่
ประกบ
ว่ายังไงลูก
เอามือว่างไว้ดิกล้วยมึงเอา
นั่น
ว่างประกบไว้
โอ้ ยกหนีเฮ็ดหยังประกบ
แหวมือ
ยกหนีเสย
มันให้รวยแต่เช้าแล้ว ภาษาทูอีกอยู่
ที่ได้หลายเดี๋ยวมัน
ได้หลายก็มูนะ
ยกมือหนี
เมื่อกี้พูดอะไรนะดีไม่ชัด
บูชา ยอดฉัตรฝั่งโน้น
นะ
อีควาย
เด้อ วันนี้บูชา กระดิ่งทองว่ายังไง
แปลเป็นภาษามาเลยด้วยนะ
โอ้ย ไหน
ตัวผู้หรือตัวเมียครับนะ คิดถึงยังบอกรู้ไหล
เออนั่นแหละไว้ตรงนั้นแหละขันนะ